ระบบของ Facebook นะคะ มีการอัปเดตตลอดเวลานะคะ วันนี้นะคะหลายๆ user นะคะก็เป็นกันนะคะ เมื่อเข้าไปที่ช่องแดชบอร์ดมืออาชีพถูกปะแล้วก็ไปกดดูการสร้างรายได้นะคะ จะไปดูยอดเหรียญหรือจะไปอัปเดต ข้อมูลบัญชีการรับเงินก็ หมุนติ้วติ้วติ้วคอยนานนานก็ไม่สามารถที่จะประมวลผลอะไร คือขึ้นหน้าเกลี้ยงเกลี้ยงขาวๆมาให้ดูกันเยอะแยะมากมายเลยนะคะ วันนี้ นึกว่าจะเป็น user ที่น้องเขาเอามาให้ข้าวปุ้นดูนะคะ ไม่ค่ะทุกคนเป็นหลาย user มากเลยนะคะ บาง user ก็ไม่สามารถที่จะดู ยอดเหรียญยอดเซนในข้อมูลเชิงลึกได้นะคะ ก็เป็นนะคะ บอกตรงๆเลยนะคะ วันที่ 19ประมาณ เป็นช่วงๆเป็นรอบๆนะคะ ที่ระบบเขาเนี่ยจะมีการอัปเดตนะคะ ข้อมูลต่างๆนะคะของระบบนะคะ แล้วก็มันจะส่งผลต่อ user แต่ละ user ไม่เหมือนกันนะคะ บาง user ยังคงดูได้นะคะ แต่บาง user เขาก็อัปเดตอะไรใหม่ๆ มาให้เรานั่นเอง เขาจะทยอยอัปเดตให้เป็นเวอร์ชั่น ที่ใหม่ๆ หลายๆ user ก็ ยังไม่ได้รับเครื่องมือ หรือ การเปลี่ยนแปลงนะคะในช่องของ Dashboard นะคะ ระบบเขาก็กำลังประมวลผลให้ และก็ขึ้นอัปโหลดอยู่นะคะ กรุณาตั้งใจรอนะคะ รอให้ระบบเขาอัปโหลดนะคะใจแบบใจเย็นๆนะคะ ทุกคนค่ะ ข้อมูลต่างๆ มันไม่ได้หายไปไหนแน่นอนนะคะ ให้ทุกคนใจร่มๆเข้าไว้นะคะ ระบบอัปเดตเสร็จนะคะ เดี๋ยวเราก็รอดูไปวัน2วันนะคะเขาก็จะคืนค่ามาให้เราใหม่แน่นอนนะคะ อันนี้หลายๆ คนหวาดระแวงกลัวนะคะ นู่นนี่จะหายนะคะ ไม่หายแน่นอนนะคะ เพราะว่าเคยเกิดเหตุการณ์นี้แล้วหลายๆ ครั้งนะคะ เจอกับตัวเองนะคะ เขาก็จะประมวลผลให้เรา เขาก็จะอัปเดตช่องของเรานะคะ user ของเราให้มีประสิทธิภาพและการใช้งานที่ดีขึ้นกว่าเดิมนั่นเองนะคะ ก็ตั้งใจรอนะคะ ตั้งใจรอ อดใจ อดทนรอนิดนึงนะคะ พยายามลงคลิปลงข้อความลงรูปภาพลงสตอรี่คลิปสั้นคลิปยาวให้เป็นปกติไปนะคะทำงานในด้านของเราไประบบเขามีการอัปเดตมีการประมวลผล ก็ปล่อยให้ระบบเขาทำงานไปนะคะ ส่วนเรามีหน้าที่ตรงนี้ก็ลงให้ครบทั้ง 5 ช่องทางนะคะ แล้วก็ มีปฏิสัมพันธ์ในช่องของตัวเองเป็นอันดับแรก แล้วก็ ไปเยี่ยมบ้านเพื่อน ไล่หน้าฟีดบ้างเป็นครั้งคราวไปนะคะ พยายามทำอยู่ในจังหวะจะโคนที่เหมาะสมนะคะ แล้วก็อดใจรอนะคะ เผื่อว่าเขาจะประมวลผลให้เราดีขึ้นนั่นเองนะคะ ยังไงก็แล้วแต่นะคะ ทุกอย่างมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีที่สุดเสมอนะคะ ทุกคนค่ะ ถ้าคิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์ และถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารใหม่ๆนะคะ ฝากกดติดตามด้วยขอบคุณค่ะ